สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ช่างขวัญได้ลงไปแล้วรอบนึง แต่ว่าใส่แค่เสียงเพลงเนาะวันนี้ช่างขวัญก็มาใส่เสียงพูดตัวเองนะคะ วันนี้นางแบบของเรานะคะ มีเนื้อผมที่ค่อนข้างตรงสวยแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ ไว้ผมยาวมานานก็วันนี้อยากจะมาเปลี่ยนเป็นผมสั้นบ้าง แต่ว่าเป็นความยาวที่พอมัดได้นะคะทรงนี้จะเรียกว่าทรงบ๊อบสไลด์ก็ได้ หรือว่าจริงๆก็คือขวัญก็ใช้หลักการตัดของบ๊อบทุยต่ำนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะบ๊อบทุยต่ำเราจะเรียกว่าบ๊อบปลายงุ้มก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่ทุยต่ำเนี่ยเวลาที่เราตัดออกมานะคะ ถ้าผมลูกค้าไม่ผ่านการยืดถาวร หรือว่าที่ยืดผมตรงเนี่ย ผมก็จะมีความงุ้มเหมือนในคลิป อันนี้คือเนื้อผมตามธรรมชาตินะคะ ที่ลูกค้าไม่ได้ยืดผม แล้วก็ผมที่ตรงสวยตามธรรมชาติเนี่ย เวลาที่เราตัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้เซ็ตทรงอ่ะมันก็จะได้ความงุ้มแบบธรรมชาติเหมือนในคลิปนี้เนาะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อผมตามธรรมชาติของลูกค้าด้วยนะคะ ของบางคนคืองุ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเวลาที่ไม่เซ็ตก็สวยนะคะ แต่ว่าของบางเคสงานมันก็จะอยู่ที่เนื้อผมด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นทรงผมแต่ละทรงผมมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อผมของลูกค้านะคะ ผมที่มีน้ำหนักผมที่ตรงสลวยของบางคนตรงชี้นะคะ ของบางคนตรงแล้วปลายงุ้มนะคะ ของบางคนก็ตรงธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เนื้องานของ ลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะเนาะเพราะว่าวิธีการตัดของช่างเราเนี่ยจริงๆช่างเราก็มีวิธีตัดที่คล้ายๆกันนะคะ เวลาที่เราขึ้นทรงนะคะ ในแต่ละทรงเพียงแต่ว่า ผลงานที่ออกมามันอยู่ที่เนื้อผมของลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อย่างเคสงานในวันนี้ถือว่าลูกค้ามีเนื้อผมที่ค่อนข้าง นุ่มสวยตรงตามธรรมชาติเลยนะคะ เวลาที่เราตัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ได้เซ็ตทรงก็แลดูผมปลายเนี่ยงุ้มสวยแล้วเห็นไหมคะอ่าเหมือนเราไดมาเลยนะคะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ไดยังไม่ได้เซ็ตทรงอะไรเลยนะคะเนาะเนี่ยแต่ก็ดูมีความงุ้มสวยตามธรรมชาติแล้ว เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงขวดนี้เลยนะคะ ใส่ล็อกทรงแล้วก็ใส่บำรุงผมนะคะ ป้องกันความร้อนได้ดีมากๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเนาะ นี่เลยนะคะ เวลาที่ไม่ได้เซ็ตทรงเราก็จะบอกลูกค้าว่าเวลาอยู่ที่บ้านก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือทรงที่ยังไม่ได้เซ็ตลูกค้าก็จะเห็นตั้งแต่อยู่ในร้านเลยเนาะหลังจากนั้นช่างขวัญก็ลงหนีบเพียงเล็กน้อย เพราะว่าผมของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะคะ ก็เลยลงตัวหนีบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เวลาที่หนีบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกับตอนที่ไม่หนีบเลยนะคะเนี่ยฝั่งที่ไม่หนีบก็แลดูตรงสวยอยู่แล้วนะคะเนาะ เพราะว่าผมลูกค้าค่อนข้างสวยนั่นเองนะคะสำหรับเคสงานนี้นะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคนสวยนะคะที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้เนาะเสร็จแล้วช่างขวัญก็ใส่เซรั่มอีกหนึ่งหยดนะคะสังเกตว่าเซรั่มขวดนี้ไม่เหนียวนะคะขวัญก็สามารถใส่ได้ หนึ่งถึงสอง หยดถ้าใครที่ผมมันก็ให้เว้นช่วงโคนไว้นะคะเราใส่แค่ช่วงปลายผมที่แห้งเนาะใครที่ผมเบาผมฟูนะคะที่ว่าผมปกติผมไม่เหนียวง่ายผมไม่ไม่มันไวอันเนี้ยเราก็สามารถลูบๆที่โคนผมได้นะคะแต่สำหรับสาวๆที่ผมมันง่ายผมเหนียวไวอันเนี้ยเราก็เว้นช่วงโคนใส่ตั้งแต่ตรงกลางผมลงมาจนถึงปลายผมเน้นปลายผมที่แห้งนั่นเองเนาะผมที่ผ่านการทำเคมีก็สามารถเอามาใช้ได้จะช่วยบำรุงผมให้นุ่มนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะขอบคุณนางแบบคนสวยของเราอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ